อันนี้คือตั๊กแตนโมเขียวกัมพูชา นี่เป็นตั๊กแตนโมจีนไข่ที่เราเลี้ยง
อืม
นี่ค่ะ
อร่อยคนละอย่าง
มันก็รสชาติแตกต่างกันค่ะ อันนี้จะแน่นกว่าตัวนี้ แต่ก็อยู่ที่ท่านผู้ชมชอบค่ะว่า
อันนี้ฟูฟูอันนี้ฟูฟูอันอัน
แบบไหน อันนี้จะออกเป็นฟูๆค่ะ
อันนี้แบบแน่นแน่น
อันนี้แบบแน่นๆ ทำตาตาโหหน่อยสิ อุ้ย
แต่เวียเหมาะกับการกินกับเหล้าขาวจริงเนาะ กับแกล้มอ่ะ
เหมาะกับการกินกับน้ำน้ำสีขาวใช่ไหม
กินกับ อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่เล็กน้ำใส
น้ำ เล็กน้ำใส อ่าเล็กน้ำตกไม่เหมาะนะคะ ต้องเป็นเล็กน้ำใส
อืม อร่อยค่ะ
เด็กน้ำตกไม่คือต้องเกาเหลาน้ำใส
แนะนำให้ทาน ทานเล่นก็ได้ ทานเป็นกับแกล้มก็ได้ อร่อยค่ะนี่แนะนำให้เลี้ยงนะคะ อร่อยนะคะ
เบียร์เอ้ยโยสัตว์เบียร์ปลามาได้ โชว์ผ้า
มาค่ะ มันต้องอย่างนี้สิ
มันต้องนี้ อืม
น้ำเปล่า
เอ้ย
อืม
อืออร่อยแซ่บ
ตามด้วยกับแกล้มชั้นดี ตั๊กแตนเลี้ยงเอง อืม
เด็กดำไซตักแตนโลละสี่ร้อย
ไม่จำเป็นต้องเอาปีกออกก็ได้นะคะ เพราะยังไงก็อร่อยเหมือนกัน
ของแกมชั้นเลิศ
หรือเราจะเอาปีกออกก็ได้ เอาปีกเอาเอาแขนเอาขามันออกก็ได้นะคะ เรากินได้กินได้เหมือนกันกินได้แบบสอง
โอ้เรางานเจ๊เนี่ยในลัง
อ้าวป้า
สองแบบแล้วแต่คนชอบ
ป้าเด็ด
แต่แต่อย่างเราเราเรายังไงก็ได้
ว่าหนูไม่
โอ้โห
อืม
นี่
กรอบ เนื้อแน่นกรอบ